ต้นก้ามปูนำโชคหรือว่าต้นก้ามปูหลุดค่ะ ต้นไม้ใบสวยปลูกง่ายค่ะ วิธีการปลูก หนึ่ง ควรเลือกตัดกิ่ง ส่วนยอดยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้วค่ะ นี่คือลักษณะตัวอย่างที่นำมาปลูกหรือว่าปักชำแล้วได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เทคนิคข้อที่สอง คือควรจะตัดติดข้อมาด้วยเสมอนะคะ เพราะส่วนข้อนั้นมีความสำคัญมากค่ะในการปักชำ คือเป็นส่วนที่จะทำให้เกิดราก และต้นใหม่ที่เราปลูกหรือว่าปักชำนั้นจะรอดหรือตาย ตัวบ่งชี้ก็คือรากที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะว่ารากจะทำหน้าที่ให้ต้นใหม่ที่เราปลูกมีการเจริญเติบโตอย่างดีค่ะ ข้อที่สามค่ะ เมื่อเราได้กิ่งที่เราต้องการมาแล้วนะคะท่านผู้ชม จากนั้นก็นำมาปลูกกันเลยค่ะ และวิธีการปลูกหรือว่าปักชำกิ่งลงไปในดินนะคะ ให้ใช้ตะเกียบหรือว่าไม้นะคะ ทำการเจาะรูที่ดินเพื่อนำทางกิ่งลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ากิ่งเขาอ่อนหักง่ายค่ะ เคล็ดลับของการปลูกหรือว่าปักชำกิ่งให้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คือปักลงไปในดินแค่ข้อแรก นับจากส่วนล่างสุดนะคะ โดยให้ข้อแรกนั้นจมดินเพียงแค่ตื้นๆพอนะคะ ท่านผู้ชมจะเชื่อไหมคะว่าที่เห็นต้นก้ามปูนำโชคหรือว่าก้ามปูหลุดเต็มกระถางอยู่ในขณะนี้นะคะ sarathai ได้กิ่งมาแค่กิ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะ แถมตอนนั้นนะ ใบก็แหว่งเหี่ยวอีกต่างหากค่ะ นำมาปักชำหรือว่าปลูกนะคะ ตอนนั้นได้แค่ต้นเดียวเองค่ะ แต่พอต้นเขามีความสูงขึ้นนะคะ เราก็ทำการเด็ดหรือว่าตัดยอดของเขามาปักชำทีละยอดทีละยอดนะคะ จนปัจจุบันเนี้ยเต็มกระถางไปหมดเลยค่ะ และดินที่ใช้ปลูกหรือว่าปักชำนะคะ จะเป็นดินร่วนค่ะ ซึ่ง sarathai นำดินร่วนมาผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกด้วยนะคะ เพื่อให้มีความร่วนซุยอะค่ะ หลังจากนั้นก็นำมาปักชำนะคะ โหเจริญเติบโตได้ดีมากค่ะ เพราะฉะนั้นจึงทำให้ทราบว่าต้นไม้ชนิดนี้เขาชอบดินร่วนปนทรายระบายน้ำได้ดี เขาชอบน้ำปานกลาง เขาชอบแสงแดดครึ่งวันเช้าจนถึงเต็มวันค่ะ การขยายพันธุ์ที่นิยมและก็ง่ายที่สุดก็คือวิธีการปักชำกิ่งแบบนี้ค่ะ ต้นไม้ที่มีนามว่าก้ามปู หรือนามแบบเป็นทางการว่า พระยาลิตตีนปู จัดอยู่ในประเภทพรรณไม้เลื้อยค่ะ ที่มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ลำต้นของเขาจะเป็นลักษณะอวบน้ำ แล้วก็ทอดเลื้อยไปตามผิวดิน ยอดชูตั้งขึ้น ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับระนาบเดียว รูปไข่ กว้างประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสาม เซนติเมตร ยาวประมาณ สามถึงแปด เซนติเมตร แผ่นใบด้านบนมีสีเขียวเข้ม หรือว่าสีเขียวปนม่วงแดงค่ะ ลักษณะพิเศษของใบก้ามปูนะคะ คือเขามีแถบสีเทาเงิน สองถึงสาม แถบ พาดไปตามความยาวของใบค่ะ ลักษณะด้านล่างของแผ่นใบนะคะ จะเป็นสีม่วงแดงค่ะ ลักษณะดอก เขาจะออกดอกเป็นช่อกระจุกอยู่ที่ปลายยอด สีชมพูอมม่วง มีสามกลีบค่ะ ลักษณะผลจะเป็นลักษณะยาวรี ผลแก่แตกมี หนึ่งถึงสอง เม็ด พืชชนิดนี้มีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็วนะคะ ก้ามปูเหมาะสำหรับปลูกคลุมดิน หรือว่าปลูกเป็นไม้กระถาง หรือใช้ปลูกแซมกับพรรณไม้ขนาดใหญ่ใบเขียวในสวนแนวตั้ง ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ มีสายพันธุ์แบบใบด่างที่สวยงามเยอะเลยนะคะ ควรจะตัดแต่งกิ่งที่มีสีปกติออก เพื่อให้แตกกิ่งใหม่ที่มีลายด่างสม่ำเสมอ ลำต้นของเขาเป็นยารักษาแผลไฟไหม้ หรือว่านำกากมาพอกฝี หรือใช้ใบต้มน้ำดื่มช่วยลดอาการปวดบวมได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและโปรดกดติดตามหรือว่า Subscribe sarathai ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ